สวัสดีครับวันนี้พบกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับใน อี พี ที่หนึ่งสองหกแล้วนะพี่นะวันนี้นะครับมีพระนำเสนอนะครับทั้งหมดยี่สิบห้ารายการเหมือนเดิมนะพี่นะส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะรายการองค์ละสองร้อยบาทนะครับทุกรายการเลยนะครับส่งฟรีนะครับ อ่าและพี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลนะครับสามารถติดต่อมาช่องทางนี้ได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สามนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค อี เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่หนึ่งนะครับรายการที่หนึ่งนะครับวันนี้นะครับจะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับเป็นเหรียญที่สวยนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหมือน อี พี ครั้งก่อนนู้นนะครับที่มีมานะครับหนึ่งเหรียญนะครับ แต่ผมยังมีเก็บไว้หนึ่งเหรียญนะครับก็เลยเอามาแบ่งปันให้พี่ซะเลยนะพี่นะ นะครับนี่นะครับ ผมให้ดูนะพี่นะสวยมากนะครับรายการที่หนึ่งนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะพี่นะ นี่นะครับ ผมไม่อยากแตะหน้าเลยนะครับ นี่นะครับเป็นปีสองเก้านะครับเรียกเหรียญลายเซ็นนะครับพปลนะครับ หลังพปลหลวงพ่อเกษมนะครับ นะครับเหรียญลายเซ็นนะครับสวยมากนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะครับจะเป็นนะครับครูบาขาวใช่ไหม ครูบาอะไรสักอย่างนะพี่นะเป็นรูปหล่อนะครับด้านหลังอุดกิ่งนะครับ นี่นะครับ นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ นี่นะรายการที่สองอ่ะต่อไปครับรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับมีผงอะไรโรยด้วยนะพี่นะ เป็นผงตะไบตะไบอะไรสักอย่างนะครับทองทองนะพี่นะ นะครับรายการที่สามนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่นี่นะครับเป็นพระ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับ นะครับด้านหลังมียันนะครับ นี่นะครับ ด้านบนอุดผงนะครับ นี่นะครับ ผงหนาปึกเลยนะครับ นะครับรายการที่สี่นะครับมาต่อไปครับรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าอันนี้จะเป็นหลวงปู่บัวนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่บัวกระไหลทองนะครับ นี่นะครับ นี่นะ หลวงปู่บัวกระไหลทองนะครับมาต่อไปครับรายการที่หกนะครับ เป็นเหรียญนะครับดำกิ๊บเลยนะครับนะครับหลวงพ่อรวยนะครับ นี่ภาษาติโกนะครับวัตโกนะครับ นี่นะครับเหรียญสวยนะครับนี่มีปั๊มด้วยนะครับ อ่าเหรียญสวยน่าเก็บนะครับรายการที่หก มาต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับเหรียญสมปรารถนานะครับ นี่ครับวัดนิ โคธารามอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ เหรียญสมปรารถนานะครับรายการที่เจ็ด มาต่อไปครับรายการที่แปดนะครับเป็นพระนางพญานะครับ นางพญานะครับ พิมพ์สังกตินะครับ นี่นะครับ เนื้อหาสวยงามดีนะครับ นางพญา มาต่อไปครับรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้านะครับเป็น คล้ายๆหลวงพ่อปานน่าจะเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำสร้างนะครับอันนี้นะครับ ยันแบบนี้นะครับเหมือนหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับรายการที่เก้า มาต่อไปครับรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับนี่นะครับ ในนี้น่าจะเป็น หลวงปู่บุตรดาหรือเปล่านะครับ เป็นสมเด็จปกโพหลวงปู่บุตรดานะครับ นี่นะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญชินราชนะครับเป็นเหรียญกลมใหญ่นะครับ สวยนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อโสธรลงยานะครับ เป็นเหรียญที่สวยนะครับต่อไปครับรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองเป็นนางพญาเขาโค้งนะครับอันนี้นะครับ เขาจะโค้งนะครับด้านล่างนะครับ เป็นนางพญาเขาโค้งนะครับ นี่นะครับ รายการที่สิบสองนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับ สิบสามนะครับจะเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อทบนะครับชนแดนนะครับหล่อโบราณนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทบนะครับ ภาพไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับที่จะได้มาบ้านเดียวกันนะครับ ผมจะมีหลายองค์นะครับเพราะว่าได้มาที่เดียวกันเลยบ้านเดียวกันเลยนะครับ นะครับพระก็รวมๆกันอยู่แล้วพี่นะก็จะเป็นสภาพนี้นะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้าจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อชมพูนะครับจะเป็นวัดปราสาทหรือเปล่านะครับ นะครับด้านหลังมีแร่นะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อชมพูนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับเป็นเหรียญในหลวงนะครับเนื้อกระไหลทองนะครับ นี่นะครับ เป็นกระไหลทองสวยๆเลยนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญค่อนข้างสึกนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะครับ นี่นะครับ ว่าสึกแล้วนะครับ แต่ผมว่าเป็นเหรียญเก่านะครับอันนี้นะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับ เป็นเหรียญนะครับเป็นพระเหรียญนะครับ หลวง พ่อสายบัวนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสายบัวนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อสายบัว นะครับ รายการที่สิบแปดนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับ สิบเก้าจะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเนื้อสวยจังเลยนะครับ ปีสองศูนย์นะครับ นี่นะครับสร้างเจดีย์นะครับ ปีสองศูนย์นะครับ หลวงปู่แหวนนะครับ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับเป็นหลวงพ่อคูณบริสุทธโธนะครับปีสาม สามห้า สามสี่ สามห้านะครับ เป็นเนื้ออะไหล่ทองนะครับด้านหลังนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ ปีสามเก้าพี่นะ พ่อคูณอ่ะ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับเป็นพระคงหรือเปล่านะพี่เขาเรียกพระคงไหมนะครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับ นี่นะครับพิมพ์ลึกๆชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองนะครับจะเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ขาวนะครับ วัดถ้ำกองเพลนะครับวัดถ้ำกองเพลนะ หลวงปู่ขาวนะครับด้านนี้จะเป็นแบบนี้หลวงพ่อใหญ่นะครับ นะวัดเก่าสันติสุขนะครับหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ มาต่อไปครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามจะเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับ ไม่ทราบที่นะครับ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่นะครับจะเป็นพระเนื้อผงใบลานนะพี่นะ ไม่ทราบที่นะครับ คล้ายๆพระรอดเลยนะครับ นี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่ มาต่อไปครับรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นพระเหรียญนะครับหลวงพ่อทันใจนะครับ นี่นะครับเหรียญสวยนะครับข้างพญานาคนะครับ หลวงพ่อทันใจนะครับ นี่นะครับบัดบ้านหนองไผ่นะครับไผ่งามนะครับ ตำบลเขาชน กันนะครับอำเภอแม่วงนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทันใจนะครับ สมปรารถนานะครับ มาต่อเข้าหมดไปแล้วนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการนะครับ รายการละ สองร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าพี่ท่านใดนะครับ สนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับ สามารถติดต่อมาช่องทางนี้ได้เลยนะครับ โทรหาผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้นะครับ อี พี ที่ หนึ่งสองหก นะครับ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ